ตามมาเลยครับพี่
เมืองครับผม
พี่น้อง มื้อนี้เฮาจะต้อนรับสมาชิกใหม่ คือเจ๊ชิว ผมจะเอาน้ำโค้กผสมกับน้ำปลาให้เจ๊ชิวกิน ลองเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใด น้ำปลา อันนี้น้ำปลาอีหลี เบิ่งโค้กลงไปจั่งใด ตามมาเลยครับพี่ ต้อนรับสมาชิกใหม่พี่น้อง เจ๊ชิว เอาชนแก้ว โอ้ย โอ้ย แก้วเปล่า
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ทำงานในเมืองครับผม สู้ๆ เด้อ ครับ รวมกับ
ครับ ผู้กินกับ
สุรินทร์ FC มา
ใส่กระห้อนครับ เอาต้นแก้ว
ชิวๆ อยู่บุรีรัมย์นะครับ
แก้ว ต้อนรับสมาชิกใหม่พี่น้อง
นี่ครับ น้องเปียวเปียว ปอเปียว เป็นอะไรนะ วงเคาะ
วังเคาะครับ
วงเคาะ วังเคาะครับ
ปอเปียวอือลือ
ยกยก ข้อยสิเอาแก้ว ข้อยสิเอากินเลย
อันไหน
ข้อยสิเอาแก้ว
เอาเถอะ
บ่
ทุกคน
ไปหยัง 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 น้ำโค้กที่ซื้อคือเฮย
โค้กมันคือเค็มแท้ โอ้ย
อิหยังน้ำโค้กแม่ซื้อมาจากกันนี่แม่
โอ้ย โค้กคือเค็มแท้
สูตรใหม่บ่
สูตรใหม่
เอาน้ำโค้กคือสิเค็มว่ะ
โอ้ย
เอาแสดงว่า
เนี่ย
แสดงว่าเขาเฮ็ดไปสูตรซิมใหม่ เขาว่าบ่เค็ม ซิมใหม่ ซิมเบิ่งใหม่ เขาว่าบ่เค็ม
ทุกคน
ว่าละเจ้า
ถึกตัวแล้ว
มันคือสิเค็มอยู่นี่ เอา
ไอ้อากินมื้อนี้ล่ะ
ไอ้อากิน
มันบ่เค็มดอก เอาซิมเบิ่ง เจ๊ชิวตั๋ว
ทำงานในเมืองครับผม
มีหลาย
โค้กที่หลังเหมือนกันคือเค็มแท้เนาะ
เต็มตัวเลย
โอ้ เป็นความเจที่ว่าล่ะ
ต้อนรับสมาชิกใหม่ กินให้มันเหมิดแก้วนี่ อุตส่าห์ซื้อมาให้กินนี่
เอากินได้ล่ะ กิน กินนะ
เอา บ่เมา กินน้ำปลาเต็มๆ แค่นี้ล่ะ